สองตัว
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 โอ้ยหนูเขียนเลยละบัดนี้
มันมีมีสามตัวเลขที่จะต้องเขียนมีสามรอบเข้าใจป่ะมีสามรอบแต่เขียนทีละรอบรอบละ
เดี๋ยวรายการแกล้งหนูไหมเนี่ย
ตัวเลข เขียนตัวเลขที่ชื่นชอบก่อนครับผมหนึ่งตัวเลข
กดหัวใจเคลียร์ก่อน
กดหัวใจเคลียร์มานะครับกดหัวใจเคลียร์มาเคลียร์มาได้เลยครับหัวใจสีแดงหัวใจสีแดงครับอ่ะตอนนี้อุ๋งอิงเขียนแล้วเป็นเลขตัวเดียวด้วยนะฮะเลขตัวเดียวด้วยเลขตัวเดียวด้วยนะครับเลขตัวเดียวด้วย อันนี้ถ้าใบถ้าใบ ถ้าจะสามารถใบได้ตัวเลขนี้เกี่ยวเกี่ยวข้องอะไรกับตัวอุ๋งอิงบ้างครับ เป็นเลขที่ชอบเลขแรกเลย
นุ่ม อ่ะคุณนุ่มแหละอ่านว่า
แสดงความยินดีกับคุณนุ่มด้วยนะครับ ได้รับเสื้อตัวแรกนะครับผมของรางวัลไปพร้อมกับลายเซ็นอุ๋งอิงนะครับแล้วก็บอสโจด้วยแดงโลกหนึ่ง เด็กครับ เดี๋ยวตอนนี้เคลียร์กระดานกันก่อนได้เลยครับผมเคลียร์กระดานก่อนได้เลยส่งหัวใจสีแดงเคลียร์กระดาน เลขท้ายสองตัว
งวดสิมางวดสิมา
งวดต่อไป
นี่แหละมือมือนี่แหละ
เลขที่ออก
สองตัว
สองตัวนะครับ
สองตัวท้าย
สองตัวนะตอนนี้เคลียร์กระดานมาก่อนนะครับพิมพ์หัวใจสีแดงเข้ามาเลย คิดคิดหนักเลยคิดหนักเลยคิดหนักเลย เขียนแล้วเหรอ ว้าว พี่ขอดูหน่อยได้ไหม ถ้าตอนนี้พร้อมแล้วครับ
สองตัวไม่หลุด
สองตัวไหม ตัวเดียวเหรออ่าตัวเดียวตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับถ้าตอนนี้แฟนๆพร้อมแล้วสามารถพิมพ์ตัวเลขในใจของอุ๋งอิงภายมาในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
สี่
ยัง
สี่ยังไม่ใช่ครับน้องๆใครช่วยแฟนๆได้ครับ
แปด
อะไรนะ
แปด
มีคนถูกแล้วเหรอครับบอส
มีคนถูกแล้วครับ
มีคนถูกแล้วเลขนั้นคือ
หมายเลขแปดคร
อ่านัว่าอะไรอ่ะ
บนี
โชว์หน่อยโชว์หน่อยครั่บคุณอิง เลขแปดนะครับผู้โชคดีได้แก่
O A N เออ L A P
คุณลำ
อนุมัติ
คุณลำนะครับ
คุณพูดลำ
คุณลำนะครับทายหมายเลขแปดถูกนะครับผมเลขในใจของอุ๋งอิงนะครับสามารถติดต่อกับทางทีมงานนะครับรับเสื้อพร้อมกับลายเซ็น
พูนลาภ พูนลาภ
คุณภูลลาบเอ่อทองเมือง
อุ๋งอิงนะ
อะไรวะ
ทองเมืองหลวง
ทองเมืองหลวง
คุณบุญบุญลาภ
ภูลลาบ
พูนลาภ
คุณภูลลาภนะครับผมขอแสดงความยินดีกับคุณภูลลาภด้วย สองตัวหน่อยไหม
สองตัวดี
สองตัวสองตัว
ยาก
อ่ะสองหลักสองหลัก
สองตัวท้ายโมซิมาน
อ่ะนี่ครับภาพพร้อมแล้วตอนนี้เคลียร์กระดานก่อนครับผมพิมพ์หัวใจสีแดง
กดอะไรฮะกดหัวใจ
กดหัวใจสีแดงกันมาได้เลยครับส่งหัวใจสีแดงกันมาได้เลย
แล้วคนที่จะโชคดีก็คืออยู่ในกลุ่มเท่านั้น
เออคุณที่อยู่ในกลุ่มเท่านั้นนะครั่บจะได้รับของรางวัลไปนะครับ
อา
ส่วนใครที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้โหวตให้กับผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบนะครับสามารถโหวตได้เลยนะครับเพราะว่าหนึ่งคะแนนโหวตของท่านสำคัญต่อพวกเขามากๆเพราะวันนี้จะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่จะเข้าสู่รอบ fast track หรือว่าเข้าไปสู่รอบอัตโนมัติเข้าไปสู่ รอบนี้อัดโดยอัตโนมัตินะครับเพื่อจะเข้าไปแข่งขันหมอลำไอดอลในรอบต่อไปด้วยและอีกหกคนที่เหลือนะครับบอสโจกับอุ๋งอิงจะเป็นคนเลือกนะครับใครที่ยังไม่ได้โหวตโหวตกันเข้ามาเลยตอนนี้สามารถพิมพ์ได้ได้เรียงครับพี่ปาครับ
ได้เลย
อ่าพิมพ์ได้เลยนะครับแฟนๆที่อยู่ในกลุ่มไลน์นะครับพิมพ์ตัวเลขในใจอีกหนึ่งตัวเลขนี้ พิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้อุ๋งอิงเขียน เขียนเสร็จแล้วครับผม
สี่ห้า
สี่ห้า
เอาบอกไปเลยใกล้เคียงอ่ะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงครับใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงอ่ะ
สี่เก้า สามแปด
ใกล้เคียงอีกแล้วใกล้เคียงอีกแล้ว
ใกล้เคียง น้องๆช่วยได้ด้วยนะครับ อ่ะตอนนี้บอกเลยว่าน้องๆอ่ะ
หนึ่งแปดหนึ่งเก้า
หนึ่งแปดยังไม่ใช่หนึ่งเก้าก็ยังไม่ใช่น้องๆมีคน
สองสี่
น้องๆมีคนพูดถูกแล้วแต่ตอนนี้รอ
สี่แปด
หลักสี่หลักสี่
คอมเมนต์
สี่แปด
ใกล้แล้ว
ใกล้ครับใกล้ครับ
สี่ห้า
สี่ห้ายังไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ห้าแปดสามแปด
ห้าแปดยังไม่ใช่ครับ
สี่
อยู่เลขสี่อยู่เลขสี่
อ่ะอันนี้
หลักสี่หลักสี่
หลักสี่นะหลักสี่
หลักสี่นะครับหลักสี่นะครับพิมพ์กันเข้ามาเลยครับน้องๆน้องๆผู้เข้าแข่งขันเมื่อกี้มีคนตอบถูกนะครับแต่ตอนนี้เรารอ
คอมเมนต์อาจจะช้านิดนึง
คอมเมนต์อาจจะช้านิดนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
คอมเมนต์จากแฟน เรารอคอมเมนต์จากแฟนทางบ้านนะครับตอนนี้
สี่หกใกล้เคียงครับ
ว้าวก่อนที่บอสโจดูแบบ
สี่สิบหกจุดห้า
real time เลย ในเฟซบุ๊กไลฟ์กลุ่มปิดของเรา
สี่หกใกล้เคียง
ใกล้เคียงตอนนี้มีคนเฉียดฉิวเยอะมากครับ โอ้
สี่เจ็ดมีคนถูกแล้วครั
ว้า
บ
วและเลขที่ออกก็คือ
คุณนามบัตรใช่ไหมคะ
สี่เจ็ด
คุณนามบัตร
อาอาบัตร
คุณนามบัตร
คุณนามบัตรคุณนามบัตรนะครับ
คุณนาม
แสดงความยินดี วันนี้ทุกคนครับสุดยอดสุดยอดมากคุณยิงครับสิบสองคนผ่านไปเป็นไงบ้าง อ่าตอนนี้ถ้าสมมติน้องในที่นี้ ตอบเลขถูกเรา ถือจะถือว่ายังไม่ได้รับของรางวัลนะครับแต่ต้องรอให้ทาง คนดูทางบ้านคอมเมนต์มาก่อนว่าใครจะเป็นผู้โชคดีอาจจะมีตัวเลขที่ถูกต้องก็ได้ที่พูดไปสักครู่นะครับเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะ มีหนึ่งแปดมีอะไรนะครับ
ยี่สิบสาม
สองสามอ่ามีอะไรอีกไหมครับ แปดสาม
ตอนนี้มาแล้ว
อ่าตอนนี้
สี่สาม
คอมเมนต์ได้เลยนะครับสี่สามยังไม่ใช่น้องครับฮะ
เจ็ดแปด เจ็ดแปด
เจ็ดแปดยังไม่ใช่ใบให้เมื่อกี้มีน้องพูดตัวเลขนี้ถูกต้องแล้ว
หนึ่งแปด
ฮะ
ว้า
ว้าวปรบมือครับหนึ่งแปดถูกต้องครั
ว
บ
อ่าเพราะว่าวันนี้มีสิบแปดคน
เลขนี้มัน มันเกี่ยวข้องอะไรกับบอสโจไหมครับ
เป็นเลขมงคลด้วยครับหนึ่งก็คือ
เป็นเลขมงคล
number one แปดก็คือเลขหน้าที่การงานโชคมหาลาภของเราที่ส่วนมากเลขทะเบียนรถของสาวน้อยแพงก็แปดแปดอย่างเงี้ย
ไม่มีสิ้นสุด อ่า
แปดแปดหรือทะเบียนลงท้ายด้วยแปดอย่างเงี้ย
งวดหน้าก็ไปเก่งกันเอาเองนะครับ
หน้าหกไง
อ่ะครับผู้โชคดีคือใครนะครับ
คุณสันทัศน์จันทบูรณ์
คุณสันทัศน์จันทบุญแสดงความยินดีด้วย สามารถติดต่อรับเสื้อพร้อมกับลายเซ็นบอสโจและอุ๋งอิงนะครับกับทีมงานหลังบ้านได้เลยนะครับอ่ะเลขต่อไปดีกว่าครับบอสโจครับผมไม่ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ
ทางเพจ
เอาเลยครับตอนนี้เคลียร์กระดานกันมาก่อนครับภายใต้คอมเมนต์ครับคอมเมนต์รูปหัวใจสีแดงกันมาก่อนครับ
หนึ่ง หนึ่งถึงร้อยเหมือนเดิมเนาะ
เป็นเลขกี่ตัวครับบอสครับ
สองตัวครับ
สองตัวระหว่างนี้เคลียร์หัวใจกันมาก่อนนะครับหัวใจสีแดงพิมพ์กันเข้ามาเลยเดี๋ยวเราจะให้สัญญาณนะครับถ้าสามารถพิมพ์ตัวเลขในใจของบอสโจได้เดี๋ยวเราทางทีมงานจะให้สัญญาณนะครับตอนนี้นะครับน้องๆสามารถทายกันได้เลยนะว่าเลขในใจเลขที่สองของบอสโจนั้นคือเลขอะไรช่วยแฟนๆทางบ้าน
มีเก่าเหรอมันมีเก่า
มีอะไรไหมฮะ เดากันหน่อยเดากันหน่อย สองตัวสองตัวหนึ่งถึงร้อย เก้าเก้าน้องมีเก้าเก้ามาแล้วแถวหน้ามีมีไหมครับเลขในใจ แปดสามเก้าเก้ามาแปดสามมาแล้ว สามหนึ่งแปดแปด
มีสามศูนย์หกสอง
อ่ะตอนนี้คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมแฟนๆทางบ้านที่รับชมผ่าน Facebook Live กลุ่มปิดนี้นะครับทายเลขในใจของบอสโจ บอสโจเมื่อกี้น้องๆมีคนถูกไหมฮะ
มีใกล้เคียงครับ
มีใกล้เคียงใบให้ได้ไหมครับบอกเลขเลข
ขึ้นต้นด้วยเก้า
อ่ามีเกา
ว้า วบอกบอกเลข้แรกเลยนะบอกเลขแรกกันนะครับผม
พี่ป๊อกกี้รายงานมาเลยครับตัวไหนบ้างครับเก้าครับขึ้นต้นด้วยเก้า
เก้าแปดแน่เลย
สี่เก้าได้ไหม
สี่เก้าสี่เก้าไม่ใช่ครับ เก้าสามมาแล้วนะ เก้าแปดนะฮะ
ตอนนี้
แฟนๆว่าไงฮะใน Facebook
แฟนๆว่าไงครับ
ตอนนี้ยังไม่ถึงเลขเก้าเป็นสามอยู่ มีสามแปดแปดสาม
สามแปดแปดสามขึ้นมาเลย
ขึ้นต้นด้วยเก้าครับสองหลักครับ
ดีเลยอยู่นะคะ
ได้เลยพิมพ์กันเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับผมลุ้นรับเสื้อแล้วก็พร้อมลายเซ็นของบอสโจแล้วก็อุ๋งอิงไปนะครับเหลืออีกสองรางวัลเท่านั้นนะอีกสองรางวัลเท่านั้นครับร่วมสนุกด้วยกันในวันนี้นอกจากจะได้ความสนุกได้ชมมินิคอนเสิร์ตจากน้องๆแล้วยังจะได้รับของรางวัล
เก้าแปด
เย้
เก้าแปดลงมือบอสโจโชว์ให้กล้องหน่อย โอ้โห ก็ยังคงมีแปดอยู่นะบอส โอ้
ขาดไม่ได้
ชื่อผู้โชคดีครับผมพี่ป๊า
คุณกิตค่ะ คุณกิต
แสดงความยินดีกับคุณกิตด้วยครับ
อีก
อีกหนึ่งรอบ คุณกิตสามารถติดต่อรับเสื้อและก็ลายเซ็นพร้อมกับทางทีมงานหลังบ้านได้เลยนะครับผม อีกหนึ่งตัวเท่านั้นที่จะได้รับไป ตอนนี้เคลียร์กระดานกันมาก่อนครับ พิมพ์หัวใจสีแดงกันเข้ามารัวๆได้เลยนะครับ อีกหนึ่งตัวเลขเท่านั้น เลขในใจบอสโจจะเป็นเลขอะไรนะครับ ใครที่จะได้รับของรางวัลกลับบ้านไปเป็นผู้โชคดีในวันนี้ เสื้อพร้อมกับลายเซ็นอุ๋งอิ๋งและก็บอสโจในวันนี้ครับ
อันนี้อาจจะไม่ใช่ตัวชอบแต่อาจจะเป็นตัวที่เราจะออกรางวัลที่หนึ่งมันจะมานี้
ว้าวแฟนๆจดไว้ได้เลยนะ เผื่อใครจะมีโชคด้วยกัน อุ้ยไม่กล้าถือกระดานเลย
กดหัวใจหัวใจ
กดหัวใจลงมากดหัวใจเข้ามารัวๆเลยนะครับเป็น สามหกสองหก
สี่หก
สี่หก สามห้าเอางี้บอสโจน้องๆในนี้มีคนถูกไหมฮะ
มี
ว้าวในนี้มีคนถูกนะครับแฟนๆพิมพ์กัน
สี่สองหก
โอ้โหสองหกครับ
สองหกถูกต้องครับ ผู้โชคดีคนนั้นคือใครครับผม
แป๊บหนึ่งนะ
เลขสองหกก็เป็นอีกหนึ่งเลขที่ชอบใช่ไหมครับบอสโจครับ
และงวดจะมาด้วย
งวดที่จะมานี้นะครับ จดกันไว้ได้เลย
ผมว่าจะเลี้ยวไปตัว
เอ็น ยู วาย
ไม่ถูกก็ตามงวดหน้าได้
ใช่
เออเดี๋ยวต้องมีสักงวด ที่ถูกต้องมีอยู่
N U Y
ไม่เลขท้ายก็เลขบน ไม่เลขบนก็เลขสามตัว ไปเสี่ยงโชคกันนะครับ
แมน
ให้นั่นมันยกก็ได้
ผู้โชคดีเป็นใครเอ่ย
ให้ให้ต้นยกดิ ยกให้ดู
คุณนุ้ยไปดิคุณนุ้ย
คุณนุ้ยคุณนุ้ย
แสดงความยินดีกับคุณนุ้ยด้วยครับ รับเสื้อพร้อมกับลายเซ็นของบอสโจและอุ๋งอิ๋งไปนะครับผม วันนี้ครบแล้ว